Smile Society.
กลับมาว่ากันต่อนะ ในเรื่องของลูกค้าบ้างอะไรบ้างนะ รายการนี้จะอยู่ไม่ได้นะถ้าขาดลูกค้านะ
ค่ะ
นะฮะเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้อความหน่อยดีกว่านะฮะ
ค่ะ
อย่าลืมแล้วกันนะครับส่งมาได้นะฮะว่าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะ forward เรื่องราวของเราเนี่ยให้มันกว้างขึ้น
อืม
ด้วยอะไรดีนะฮะสำหรับจำอะไรไม่ได้เลยสิ่งแรกที่คุณจะเริ่มต้นใหม่คือ นะ
อืม
ลองส่งมาอย่างอันนี้นะฮะ
อะไรคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง จะแอป
ว่า
ไปบอกคนที่เราชอบว่า
อืม
เธออ่ะทำฉันท้อง
แรงอ่ะ
เนียนมากนะจริงๆเนียนมากเลยตรงจุดนี้
เออ อาศัยช่วงชุลมุนแบบจำอะไรไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ อืมพี่ผมจะลืมนะคะลืมไปเลยนะคะว่าเคยมีแฟนแล้วหาใหม่ดีกว่า
โอ้ยรุนแรงมากข้อความนี้นะ นี่อันนี้ดีกว่าอันนี้เขาก็มีการอ้างอิงนะพี่บุ๋ม
อืม
อ้างอิงจาก2อาทิตย์ที่แล้ว3อาทิตย์ที่แล้วที่เราได้มีการนำเสนอเมนูอาหารของเราไป นะ อย่าไปเครียดเลยพี่ เราลุกขึ้นมาทำอาหารจากเมนูเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วกันดีกว่า <laughs> ดูชิลไหมดูแบบว่าเธอก็ไม่สนใจแล้วก็ไม่เดือดร้อนกับสิ่งที่เธอลืมไป
เออ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแบบว่าเธอก็นี่แหละนะลุกไปทำอาหารกินก่อนนะอย่างนี้
เออ เออ
มีอีกี
ม SMS ส่งมาแบบอย่างเดียวกับพี่บุ๋มเลยเขาบอกว่าคงจะโทรมาถามสองคนพี่ละค่ะว่าหนูเนี่ยชื่ออะไรหนูงงอ่ะเออ
ไหน อย่างเงี้ย
เออน่ารัก
นะ
อืม
อันนี้ดีกว่า ขอหลับไปอีกตื่นหนึ่งเผื่อว่ามันเป็นแค่ความฝัน
อืม อืม
คิดในแง่ดีนะเป็น
น่ารักอันนี้น่ารัก
นะคิดในแง่ดีคิดแบบว่าฉันคงไม่ใช่เป็นคนที่ลืมจริงๆนะ
ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเออ
อย่างนี้
อืม
เยอะมากเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายชวนผู้หญิงไปดูหรือผู้หญิงชวนผู้ชายไปดู
อืม ค่ะ
สุดท้ายมานี่แหละลงเอยที่การมาขอบัตรที่นี่
ถูกต้อง
เพื่ออะไรประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์มากที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเธอจะต้องไปลงเยอะกับการกิน
ประหยัดจริง
ของแฟนเธอนึกออกไหม
ๆถูกต้อง
เวลาไปกินข้าวเนี่ยต้องเลือกดีๆนะ
เออ
อย่าถามแฟนว่าเธอจะกินร้านไหน ให้เธอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เลือกคุณมาเลือกมาเลย
คือมัดมือชกเลยว่า
อ๋อ
ฉันจะไปกินร้านนี้จบปัง นึกออกป่ะอย่าถามว่าไปกินร้านไหนเพราะถ้าเขาเลือก เลือกร้านที่แพงมากมาเนี่ยเธอจะทำอย่างไร
งานเข้านะเออ
<laughs> เยอะมากเจอแบบนี้เยอะมากนี่มีเพื่อนคนหนึ่งนะแบบว่า
ทำไมคะ
หนูสมัยที่แบบมีแฟนใหม่ๆ
อืม
in love ไง
อืม
เจอรักใหม่ปุ๊บนี่เขาก็ต้องมีการออกเดทนึกออกไหม
อืม
ออกเดทจ้าก็แบบว่าชวนแฟนไปกินข้าวอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบว่าถามแฟนอย่างนี้แหละ กินร้านไหนดีล่ะเธอโอ้ยแฟนแล้วคือไปไหนก็รู้ไหมไปเที่ยวพารากอนกันแบบเนี้ย
อืม อยากไปร้านนั้นไปไหน เออ
เธอคิดว่า <laughs> ผู้หญิงจะเลือกร้านที่อยู่ข้างนอกพารากอนปะล่ะ <laughs>
เออใช่ร้อนก็ร้อนเออ
นั่นแหละก็เลือกเลยจ้าเลือกแบบว่าแถวๆนั้นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาเตือนกันใช่ไหมบอกว่ามัดมือชกชีไปเลย
โอ้ แล้วแบบว่า เพื่อนก็เลยแบบว่าส่งข้อความมาในบีบีจ้าว่า
อืม
นี่แก ฉันไม่รู้ว่าตังค์ที่ฉันเตรียมมาเนี่ยจะพอกับการจ่ายตังค์ให้กับแฟนฉันหรือเปล่า
เมามากเลยอะ
นี่แล้วเอาง่ายๆนะสังเกตง่ายๆถ้าไปในร้านไหนก็แล้วแต่ที่คุณนี้เขาเลือกแล้วเนี่ยพอเขาเลือกเสร็จปุ๊บแล้วคุณไปนั่งในร้านเนี่ย
อืมอืม
แล้วแฟนเธอจะถามว่า กินอะไรดีอ่ะดูเมนูซิอย่างเงี้ย่
อ่าใช
แล้วคนที่เป็นเจ้ามืออ่ะจะบอกว่าอะไรก็ได้เธอเลือกก่อนเลย <laughs> เพราะอะไรเพราะในใจคิดอยู่ว่าเอ๊ะมื้อนี้
เออเออ ถูกต้อง
ฉันจะมีตังค์จ่ายไหม
อ๋อมันแบบว่าคิดอยู่ไม่มีอารมณ์เลือกหรอกใช่ไหม
ถูกไม่มีอารมณ์เลือกทั้งนั้นคือคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะมีตังค์จ่ายเขาไหม
อ๋อ อ๋อ
ตรงจุดเนี้ย
หัวปั่นอยู่เลย
ใช่ เลยให้เธอเลือกไปก่อนเผลอๆนะเธอเลือกเสร็จเธอกินไปฉันนั่งมองเธอกินก็ได้อย่างนี้จบปังเพราะ
เออ ไม่ค่อยหิว
หมดแล้วแหละ <laughs> เธอกินคนเดียวก็หมดแล้วล่ะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการออกมาเป็นข้อเตือนไว้ว่าถ้าจะไปกินข้าวออกเดทครั้งแรกกับใครเมื่อไหร่เนี่ยให้คุณได้ล็อกคิวล็อกจองร้านนั้นไว้ว่าคุณจะไปร้านนั้นแล้วคือจบที่นั่นเลยอย่าไปบอกผู้หญิงว่าร้านไหนก็ได้เลือกมาร้านไหนอะไรอย่างงี้เจอหน้ากินที่ไหนกันดีล่ะอย่างเงี้ยผู้ชายชอบถามไงหรือไม่ผู้หญิงก็ชอบถามผู้ชายนะกินร้านไหนกันดีล่ะแล้วผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยชอบบอกคำนี้มากอันไหนก็ได้ร้านไหนก็ได้นึกออกปะพอร้านไหนก็ได้ปุ๊บเนี่ยเอาละคนที่จะได้กินฟรีมันได้ใจนะแล้วมันจะโอ้ตายมันเอาทุกอย่างที่มันได้สนองนีดของตัวเองอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
อืม อืม อืมอืม
เป็นห่วงเป็นใยการเด็กวัยรุ่นนะเป็นเยอะเดี๋ยวนี้
เออ เห็นใจกันบ้างนะคะ
แล้วเด็ก เดี๋ยวนี้ก็คบอะไม่ได้คบแค่แบบว่าโรงเรียนเดียวกันนึกออกปะ
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้คบข้ามสถาบันจ้า
อ่า
ตัวเองเรียนแบบว่ามัธยมอยู่
อืม
คบรุ่นพี่มหาวิทยาลัยเลยอย่างนี้เพื่ออะไรอัปเกรดไง <laughs> อัปเกรดตัวเองจะเคยเป็น
ก็รุ่นพี่น่ารัก
จะเคยเป็นเวอร์ชัน 1.0 อะไรเงี้ยเธอก็ up นะเป็น
ก็เป็น
1.1 1.2 นี้ก็แล้วแต่
เออเออเออ
ตามเลเวลไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนถามว่าเอ๊ะเธอมีแฟนที่ไหนยังไงคบแฟนเด็กกว่าเนี่ยมาในโรงเรียนเนี่ยมันก็ดูแบบว่าตัวเองไม่
อืมใช่ใช่ใช่
up level นึกออกปะ ไม่เหมือนกันแนะนำในสิ่งที่ไม่ดีเลย
ก็เลยไปเอารุ่นพี่เอา
<laughs> อย่าไปทำตามนะลูกๆอย่านะ
ฟังหู ฟังหูไว้หูคือจริงๆพี่บุ๋มจะบอกว่าไงรู้ไหมเรยาที่เล่นอยู่ในตอนนี้
ตรงนี้เลยาก็สู้วินนี่ไม่ได้
นะ เออ
จริงๆจะให้ได้ concentrate มาที่วินนี่ว่าวินนี่ก็เริ่มแรงกว่าเรยา
ถูกต้องเนี่ยตอนนี้ผู้ใหญ่เริ่มแบบลังเลแล้วแหละจะแบนอะไรดี
เรยารู้สึกว่า เรยา drop ไปเลย
แดนสมายดีไหมเนี่ยเออ
ต่อไป ถูกต่อไปนี่สมายโซตี้จะได้ถูกลดหลั่นเวลาไป
ค่ะ อืม
เพราะว่าเลยาเธอก็แพ้แล้วจริงๆนะ
ถูกต้องค่ะ
ปกตินี่ตอนนี้สวนดุสิตโพลหรือว่าทุกโพลเนี่ยเขาไปลงที่เลยาหมดว่าจะต้องสแกนว่าเลยาใครคิดเห็นได้เท่าไหร่นึกออกไหมซึ่งตะกี้กำลังนั่งมองอยู่กำลังจะเอามาคุยเหมือนกันแต่ว่าเอาไว้ก่อนประเด็นเลยาต่ำไปเลยนึกออกไหมประเด็นเราสูงขึ้นมาทันทีทันใดนึกออกไหม
อืม อ่ะ น่ายินดีหรือว่าน่า
น่าสมเพชมากจริงๆ
สลดใจ
นะฮะ
Smile Society.
อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบนะฮะว่าหลังจากที่ออกอากาศไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีย้อนหลังนะฮะเป็นแบบภาพบรรยากาศการจัดสดๆเลยนะพร้อมกับเสียงฟังแบบว่าสดๆเลยนะที่
ค่ะ อืม
svradiochannel
ปิ๊ว
เป็นไง เป็นแบบว่าความอลังการงานสร้างของ
ถูกต้อง
ฝ่ายวิทยุของบริษัทแสนสุขวิชั่นจำกัดนะฮะ
ค่ะ
ด้วยแกนนำของ ดู <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวมากนะติดตามได้นะฮะที่ youtube.com/svradiochannel โอเคป่ะ
อีกหนึ่งช่องทางที่เราจะมาพบกันนะคะก็ยินดี่ด้วย
ใช เราจะได้ดูภาพนะทุกคลิปเอาง่ายๆทุกคลิปอย่าลืมส่งมาแล้วกันนะฮะว่าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วถ้านึกอะไรไม่ออกเลยจำอะไรไม่ได้เลยทำยังไงดีเดี๋ยวมาดูคร่าวๆก่อนตอนนี้ระหว่างนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ ถอนหายใจ
อืม
<sighs>
เฮ้อ แล้วไงคะ
แล้วก็พูดตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นฉันด้วยอ่ะ
นิ่มนะ
นางเอกมากนะ
เออ
แบบว่าทำไมต้องเป็นฉันด้วยอย่างนี้นะ
ไม่รู้สิอืม
อีกอันหนึ่งนะอันนี้
เป็นไงคะ
โอ้อันนี้ ขออนุญาตแปลให้เป็นแบบว่าภาษาดีขึ้นมานิดนึงนะ
ภาษาของตัวเองหรือเปล่า
เดินไปที่กระจก
อ่า
แล้วก็พูดว่า
ว่า
กระจกวิเศษ
บอกข้าเถิด
ข้าคือใครอ่ะ อย่างนี้นะคือจะต้อง ถาม
เออทำกระจกวิเศษนี่แหละนะ
คือไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริงๆนะตรงจุดนั้นนะเคยคิดเหมือนกันนะพี่บุ๋มนะถ้าสมมติตื่นเช้ามาแล้ว
ทำไมคะ
เอาอย่าว่าจำอะไรไม่ได้เลยเหอะ
อืม
แค่นึกบางอย่างไม่ออกเนี่ยเครียดนะ บางทีนึกไม่ออกว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
อืม
แค่เนี้ยเครียดนะจริงๆนะ
เครียดไปกว่านั้นนะคะน้องไก่คะเวลาที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องมีอะไรทำสักอย่างหนึ่งอะ
แต่นึกไม่ออกนี่ก็นึกไม่ออกแต่พอไปได้อีกทีเนี่ยคือช้าไปแล้ว
โอ้ ช้าไปละสายไปละอืม
มันเลยวันไปแล้วอ่ะเคยเป็นแล้วเป็นบ่อยมากทุกวันนี้แก้ปัญหาง่ายๆคือจดใส่กระดาษไว้แล้วคือตอนนี้คือน้องจะมีกระดาษทุกจุดทุกมุมนะคือถ้าอยู่ห้องเนี่ยก็จะมีสมุดโน้ตเล่มหนึ่งวางไว้
กระดาษ อืม อืม
เพื่อจดว่าฉันต้องทำอะไรยังไงอะไรยังไงตอนไหนอะไรยังไงต้องเขียนไว้นะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าอยู่ที่ทำงานก็ต้องมีสมุดเล่มหนึ่งเพื่อจด อย่างเงี้ยลืมเป็นคนลืมมากคิดดูว่าขนาดบางอย่างเนี่ยเอาง่ายๆนะใกล้ตัวที่สุดนี่เลย
ทำไมคะ
โทรศัพท์มือถือน้อง
ลืมไว้ตลอดกาล
ไม่ น้องเมมทุกอย่างว่าน้องต้องทำอะไรยังไงคือง่ายๆน้องต้องจดทุกที่ทุกเวลาจริงๆน้องลืมมาก
อืม ลืมขนาดนี้เลยเหรอ
ลืมจริงๆบางทีบางอย่างถ้าแบบเอาง่ายๆนะน้องชอบเล่นทวิตเตอร์ใช่ไหม
อ่า
น้องจะเอาวิธีง่ายๆคือพิมพ์ใส่ทวิตเตอร์ไว้นี่แหละ
จบ
แล้วเดี๋ยวไปย้อนดูเอาใน tweet list ในนี้เอานึกออกไหมเพื่อจะได้ย้อนว่าตัวเองต้องทำอะไรยังไงชอบลืมอ่ะลืมแล้วลืมบ่อยๆนะ
อืม จริงๆเอาส่วนความจำเนี่ยไปใช้อะไรหมดพี่บุ๋มถามจริงๆได้
ยัง
เออมันไม่น่าจะแบบว่าเปลืองขนาดนั้นเลยขนาดจำไม่ได้
ต้องถามว่า ไม่ ต้องถามว่าน้อง เนี่ยตอนนี้ทุกวันนี้นะน้องจำอะไรบ้าง ดีกว่าว่าน้องจำอะไรหมดดีกว่า
เออเนาะ
<laughs> ต้องถามว่าน้องจำอะไรบ้าง ซึ่งทุกวันนี้สมองน้องว่างเปล่านะ
อืม
<laughs> เพราะมันไม่มี
ตอนนี้ใครอยากจะจับอะไรใส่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 เข้าไป
เพราะมันไม่มีอะไรเลยนะมันเลยเป็นแบบนี้นะ
จริงเหรอ
มันเลยต้องพยายามกลวงมากจริงๆน้องก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทุกวันนี้ฉันเรียนจบได้ยังไง
กลวงเบา เราเพิ่งห้าอะไรเงี้ย
เอาง่ายๆเหมือนการแต่งตัวอย่างเงี้ยแต่งตัวสมัยถ้าอยู่บ้านเราอย่างเงี้ยแต่งแบบหนึ่งพอเข้ากรุงไปปุ๊บอุ้ยตายแล้วทำไมเราแบบว่าเอ้ยเราบ้านนอกมากจริงๆแบบว่าเอ้ย
อืม อีกแบบหนึ่ง รู้สึกตัวเองเลยที่ไม่ต้องมีใครมาบอก
มองเพื่อน แล้วแบบว่ามองเพื่อนเฮ้ยทำไมเขาแต่งตัวงั้นนะเขาแปลกหรือเราแปลกอะ
เออ
อย่างนี้น้องงงมากแบบว่าเอ๊ะเราแปลกหรือเขาแปลกอะเอ๊ะเขาแปลกแน่ๆเลยอะไม่ใช่เราหรอกอย่างเงี้ย
มั่นใจละเออ เข้าข้างตัวเองเออ
หลอกตัวเองนะ <laughs> หลอกตัวเองสุดท้ายมาก็
ก็ต้องเปลี่ยนตามเขา
ต้องยอมรับกับสังคม <laughs> แต่อย่าว่าตามกระแสนะ
แปลกตามเขาเออ อืม
คือถ้าเราอยู่อย่างนั้นแบบเดิมเนี่ยบอกตรงๆเดินกับเขาไม่ได้ จริงๆเดินเขาปุ๊บเนี่ยเอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ตัวอะไรอ่ะงงมาก
อ๋อ อืม แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องแต่งให้เหมาะกับตัวเองแหละนะเอาให้ตัวเองมั่น่ใจที่สุด
ใช นะ
ช่วงไหนสาระ
เวลาเดินเร็วมากจริงๆ
เร็วจริงๆจนเราต้องรีบแล้วล่ะนะ
ตรงจุดนี้ 10วิธีนะฮะแต่งตัวตามเทรนด์นอกโลกนะเริ่มอย่างแรกเลยพี่บุ๋มนะฮะ
ค่ะเขาบอกว่า
ใส่หมวกปีกกว้างตลอดเว ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนรู้ป่ะ
จาก
จานดาวเทียมไทยคมไง
เขากว้างจริงๆอะนะเออ
เพราะว่าเราต้องล้ำสุดๆเพราะว่ามันเป็นยุคของมิลเลนเนียมนั่นเอง
เออนอกโลกไปเลยนะคะนะคะ
ใช่บอกแล้วนะ
หรือว่าใครที่อยากจะไปเสริมฮวงจุ้ยให้กับตัวเองนะคะเรื่องของเงินทองไหลมาเทมาเขาบอกว่าให้คุณใส่ชุดใส่แต่สีเงินแล้วก็สีทอง
แล้ว
สองสีเท่านั้น
เวลาเดินไปไหนนะคนก็จะเรียกเธอว่า
อืม
พูดไม่ได้จริงๆตรงเนี้ย <laughs> พูดไม่ได้จริงๆถ้าอยาก
พี่หมูก็มองปากเลยเอ๊ะจะพูดไหมพี่หมูไม่พูดได้อย่างเงี้ยเออ
<laughs> แล้วคิดว่าน้องก็จะกล้าพูดไหมคิดว่าน้องจะโดนไหมตรงจุดนี้ต้องมองนะ
นึกว่าเธอจะสวมวิญญาณเรยาแบบว่าเต็มตัวอ่าอืม
ไม่ได้ 3นะฮะหาซีดีเปล่ามาเลยจ้า
ทำไรอ่ะ
อันนี้นะจะต้องแบบว่าดีไซน์ไม่ให้ซ้ำใครอย่าซ้ำเอามาแปะตามตัวแทนเสื้อผ้าจ้ะ
อืม ว้ายนึกถึงช้างนะเวลาเดิน
ช้างติดหางจ้าอันนี้แบบว่า
โอ้เอาเหรออันนี้แปะเต็มตัว
แปะตัวบังแทนเสื้อผ้าเลย
เออ อ่ะแล้วก็เขาบอกว่าวาดตาบนเนี่ยตรงเปลือกตานะคะแบบ
อืม
เลดี้กาก้า
อืม
ชีเป็นผู้นำเทรนด์นอกโลกนะ
เพราะอะไรรู้ไหมวาดเป็นรูปลูกตาได้ไงเวลา
อืม อ๋อเหรอ
แอบหลับในห้องเรียนน่ะอาจารย์ไม่รู้นะ เออ
ว้าวมาเชียนะเออ
อาจารย์จะเห็นว่าลืมตาอยู่นะ หรือจะอย่างนี้ก็ได้
อืม
ใส่เครื่องประดับแบบคริสตัลเยอะๆไว้ ใส่ให้เยอะๆเข้าไว้เยอะไปเลย
อุ้ยตายละ
แหวนเนี่ยเธอก็ต้องใส่นะใส่ให้ครบทุกนิ้ว
นิ้ว อืม
ตุ้มหูสร้อยคอต้องแบบว่าวิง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 นะเพราะว่าเธอจะอินเทรนด์มาก
วิงวิง ว้าว เออถ้ากล้าก็เอานะก็บอกว่าให้คุณเนี่ยแต่งหน้าโทนสีเงินกับสีทองมาแล้วนะ
นะ ลองดู อีกแล้วนะอีกแล้วนะ
อย่าลืมใส่ชุดนะอย่าลืมใส่ชุดด้วยแล้วก็แต่งหน้าโทนนี้ด้วย
พี่บุ๋มเออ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 
เออ พี่เป็นอะไรกับเงินเงินทองทองที่บอกให้พี่โดนตัวนี้ตลอดเลยอ่ะ
ใช่ น้องจะเรียกพี่แล้วนะ
เออ นะเขาบอกว่าคนอื่นเนี่ยทาแค่ตาแต่เราเนี่ยทาถึงหน้าไปเลย
อืม โอ้ตายตายตายนะ
โอ้โหล้ำกว่าเพื่อนชัวร์
ล้ำมากนะจะต้องใส่นะจะต้องเป็นแบบนี้นะ
อ๋อค่ะ
อ่ะหรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้นะ ใส่ชุดหมีไงแต่ว่าชุดหมีที่นี่นะต้องใส่ให้รัดติ้วด้วย
เออ
เพราะว่าถ้ายิ่ง
หมีจะอ้วนๆนะ
เพราะถ้ายิ่งหมีผ้ามันวาวๆเนี่ยจะยิ่งเท่นะ
อู้ตายละ โอ้
ใส่ทุกวันกับแว่นตาดำเนี่ยอุยตายล้ำสุดยอด อืม นะ
เออเออเออ
ต่อต่อต่อ
skinhead ดีกว่า
เออ
แถมโกนขนคิ้วด้วยนะนะคะอันนี้เป็นแรงบันดาลใจมันอะมาจากมนุษย์ต่างดาว นอกโลกไปเลยเอออันนี้เป็นผู้นำจริงค่ะ
อ๋ออย่างนี้นั่นเองอืมล้ำ ยังอยู่ล้ำอยู่ล้ำอยู่บอกแล้วว่าเป็น เทรนด์นอกโลก
อืม
ต่อต่อนะรองสุดท้ายนะฮะ
อืม ค่ะ
ทำผมชี้ชี้
อื
อาจจะมองไม่ออกอยากจะให้ทุกคนได้
ม
concentrate และ movement สายตาไป
อืม ที่
ที่ เสาเรดาร์
<laughs> ชี้แบบนั้นเหรอ
ถูกจะรับรองว่าคุณจะไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเคยทำแน่นอน
เพราะว่าไม่มีใครเหมือนหรือไม่เหมือนใครกันแน่
อืม ไม่มีใครเคยทำแน่นอน
นะคะก็สุดท้ายก็บอกว่าให้เอาโถปลาครอบหัว อะไรโถปลาคืออะไรอ่ะ
เออ ก็โถใส่ปลาไงเธอเห็นไหมโถปลาโถใสๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อเออบอกว่า
โหลใส่ปลาก็ได้อ่ะโหลใส่ปลาเพราะว่า
โลอ๋อเหรอนั่นแหละนะมาครอบหัวซะนะคะอันนี้เนี่ยสุดยอดมากๆในการ mix and match นะคะเลี้ยงปลาไปด้วยในตัวนะแล้วก็เป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ปลาไทย
เป็นการอะไร เราอยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจ ว่า10วิธีนี้เนี่ยเป็น10วิธีที่เราเองก็ไม่กล้าที่จะลอกเลียนแบบ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไม่กล้าที่จะทดลองเลยแม้แต่วิธีเดียว
ยอมเอาจริงๆอืม
จริงๆนะ